ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลก วันนี้จะทำอะไร ฟึบ ว้า ทุกคน มื้อนี้แม่น้องไอติมกินแหลกจะมาหมกปลาดุกใบชะมวง จะมาหมกธรรมชาตินะคะ เรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด อ้าว แรกเฮาเอาเกลือ เกลือ เกลือ อ่ะ ใส่มือเลย ใส่เกลือโรยพี่น้อง ใส่เกลือโรยแต่ไม่ต้องเยอะเนาะ อันที่สองก็จะมาใส่ผงนัว ผงนัวนี่ช้อนหนึ่งอ่ะ ให้นัวพี่น้อง อันนี้คือว่าทำสุดฝีมือเลยนะ บัดนี้เฮาก็มาใส่ อันนี้พี่น้อง พริกตำ นี่ พริกตำเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลย เฮาจะหมกปลาแดกใบชะมวงแล้วเนี่ย ใส่ใบชะมวง เฮาจะไปเบิ่งวิธีหมกกันเลยเนาะว่าจะเป็นแบบใด บัดนี้เฮาก็มาเอามือขยำพี่น้อง ขยำแล้วก็รีบเอาไปล้างเด้ นี่เฮาจะหมกเป็นโตเลยเนาะ แล้วปลาดุกมันจะมีปลาดุกน้อยนะ เขาได้มานี่ เฮาสิหมกใส่ใบตอง ไปทาเบิ่งกันเลย ตอนนี้ใบตองนี่ข้อยจะใส่อยู่ประมาณชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองเนาะ ชั้นที่สาม เป็นสี่ชั้นเด้อพี่น้อง สี่ชั้น อ่ะ วันนี้ข้อยก็สิมาเอาปลาดุกลงมาใส่พี่น้อง เอาเป็นโตเลยเนาะ อ่ะ บัดนี้ หลังจากนั้นเฮาก็เอาลงไปเลย ให้เขาอยู่นำกันนี่แหละ อ่ะ บัดนี้เฮาก็เอาเครื่องเขาลงมาใส่บัดนี้ นี่ นั่นก็เอาหมากพริกโรยเลย อันนี้อีหยังพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ อ่ะ ผักอีตู่ก็คือใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้อยก็สิเอา โอ้ย ข้อยก็ลืมเอาใบชะมวงน่ะรองข้างล่างทุกคน เพราะว่า เอาจั่งซี่ก็ได้ จั่งซี่ก็ได้ อ่ะ เอาเฮ็ดแบบบ้านๆ พี่น้อง บ่พิถีพิถันอีหยัง นี่ นี่เฮาก็เอาเข้ารองนี่ เหตุผลที่ว่าเฮาต้องใส่ใบชะมวงนี่เพราะอีหยัง เฮาบ่ต้องไปใส่ส้มแหละทุกคน เพราะว่าใบชะมวงเขาเปรี้ยวแล้วเนาะ เขาก็สิมากลมกล่อมนำกันนี่แหละทุกคน นี่ จากนั้นเฮาก็สิห่อบัดนี้ ห่อขึ้นมาพี่น้อง การห่อเนี่ยเอาแบบนี้เด้อ ฮุบแบบนี้พี่น้อง ฮุบขึ้นมา ฮุบขึ้นมาปุ๊บ เฮาก็สิเอานี่พับขึ้นมานี่ ให้เขาตั้งแบบนี้เนาะ นี่ นี่ เพราะว่าอันนี้ที่เฮาใส่หนานี่เพราะอีหยัง เพราะว่าข้อยสิเอาไปตั้ง ข้อยสิเอาไปเผาไฟเลยพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปตั้งในหม้อในหยังใด คือสิดังไฟให้ลุก แล้วก็สิเอาหมกอันนี้ เฮาไปตั้งเลยทุกคน บัดนี้เฮาก็หลังจากที่เฮาห่อหมกแล้ว เฮาก็สิไปก่อไฟกันทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮาต้องก่อไฟแล้วพี่น้อง ก่อไฟ ก่อไฟก็ผัดไว้ก่อน นี่พี่น้อง รอเบิ่ง รอเบิ่ง รอเบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใด โอ้ย ก่อไฟก่อน ไฟเฮาก็ติดเรียบร้อย วันนี้เฮาก็สิเอาหมกเฮามาหมกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อหมกข่อยเด้อ อันนี้เขาว่าหมกหยากก็ได้เด้อพี่น้อง เฮาเอาลงไปตั้งใส่นี่เลยทุกคน นี่ นี่ ไปตั้งลงเลยนี่ ตั้งใส่หว่างไฟเลยเนาะ เพราะว่าใบตองเฮามันมีหลายชั้นพี่น้อง มันก็สิบ่ไหม้ตัวก่อนสุกเนาะทุกคน มาเบิ่งนำกันตอนเฮา ระหว่างเฮาสุกแล้วเนาะ นี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน มันสินานพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วทุกคน ไฟจะไหม้แล้ว จะเอาออกแล้ว ไปแกะดูทุกคนไป เอานี่แม่น้องไอติมก็จะมาเปิดได้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ชิ้นส่วนข้างใน มา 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 อืด พี่น้อง เป็นจังใด เป็นปลาหั่นแหละเนาะนี่ นี่ นี่เป็นปลาดุก ปลาดุกหมกใบชะมวง หมกอันพื้นฐานพี่น้อง ก็แค่นี้เลยทุกคน ทำแบบง่ายๆเนาะ ทำกินเองได้ ลองทำเบิ่ง แซ่บเด้อพี่น้อง ใบชะมวงเฮาก็เปื่อย ปลาดุกก็เปื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยเด้อ อย่าลืมไปเฮ็ดกินได้ บ่แซ่บก็บอกแน่